เขาเรียกว่าเป็นตัวยกยกท้ายนะฮะ ให้อารมณ์มันแบบว่าเพื่อนๆดูนะครับ ดูรถนะครับ มันดูเหมือนเป็นรถที่มันท้ายมันเชิดเชิดโด่งๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนิกไรเดอร์นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่นี่ตรงนี้เลยครับ นี่ สถานที่ที่สวยงามนะครับของบ้านผมเองนะ สถานบ้านห้วยโตกนะครับกำลังสร้างเขื่อนและสวนสาธารณะนะครับ น่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่เมืองเลยเร็วๆนี้ครับวันนี้ผมได้มามีโอกาสนะครับอันนี้ นี่เลยนะฮะ รีวิวนะฮะรถของ เซีย อาร์ นะครับ คือตัวนี้ครับ ซี บี อาร์ หกสี่เก้า ดับเบิล อาร์ นะฮะ ตัวนี้เป็น cbr 650f นะครับ ตัว ตัวโฉมไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะฮะกดกระจก เซีย อาร์ ได้ถอดออกชิวหน้านะฮะ ผมจะไล่รายละเอียดของแต่งของ เซีย อาร์ แล้วว่ารถคันนี้มันพิเศษยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับ คือรถ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เฮ้ย ไม่ใช่ ดี เอฟ นะครับ ได้มีของแต่งไล่ชิ้นแรกเลยนะครับ ที่เห็นคือตัวนี้คือเป็นชุด ชุดครอบท้ายนะครับ ตัวนี้ ชุดครอบท้าย ของตัวนี้มันจะให้อารมณ์สปอร์ตขึ้นนะครับ คือ แล้วก็จะมีนี่ครับ เซีย อาร์ ได้ไปทำการหุ้มเบาะมาใหม่เสริม เสริมเบาะให้มันสูงนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูมันจะสูงมากเลยนะฮะ เสริมเบาะให้สูงมากเลยนะฮะ เห็นไหม เจ้าของ เนี่ยเจ้าของรถมาแล้วนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากครอบเราก็จะมีชุดอ่าแฮนด์นะครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์แฮนด์จับโช้คนะครับ เป็นแฮนด์อ่าจับบนนะครับ แต่เป็นแฮนด์ทรงหมอบนะ เพื่อนๆดูสังเกตดูว่ามันข้างๆมันจะเป็นกดลงนะฮะ แล้วก็จะมีการ์ดตัวนี้จะเป็นการ์ดมือเบรกนะครับ ชิวหน้าชิวหน้าจะเป็นของ เค ทู นะครับ เค ทู อันนี้รายละเอียดของแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับนะครับ ก็จะมีตัวที่ล็อกสายแต่ที่เด็ดๆนะครับ ที่ผมอยากนำเสนอเพื่อนๆคือเสี่ยอาร์ตได้ทำการไปยกตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นตัวยกยกท้ายนะฮะ ให้อารมณ์แบบว่าเพื่อนๆดูนะครับ ดูรถนะครับ มันดูเหมือนเป็นรถที่มันท้ายมันเชิดเชิดโด่งๆผิดปกตินะฮะ ผมลองขึ้นคล่อมดูแล้วว่ามันสูงมากเลยนะครับเพื่อนๆผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะ แล้วก็จะมีท่อนะครับ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อออสตินนะครับ ว้าว สายลั่นนะครับ คงรู้กัน รถคันนี้จะไม่ค่อยขี่นะครับ สังเกตได้นะฮะ สองคันนี้เลขไมล์คันนี้น่าจะเยอะกว่านะ รถผมนะครับ มีไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ สีซีดแล้วใช้งานยาวนานนะ มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วตัวรถไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ ก็จะมีตัว ตัวยกนั่นแหละครับ ยกท้ายนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมของตัว หกห้าศูนย์ เอฟ โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งลืมไปครับ คือจะมีตัวยกพักเท้านะครับ เห็นไหมตัวนี้ นะครับ เป็นตัวยกพักเท้า ให้ความโดดเด่นสวยงามลงตัวโดนใจ นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ